เชฟทุกคนครับ หยุดครับเชฟ stop เนื่องจากรอบนี้เป็นรอบ semi-final แล้วครับ เราจึงอยากจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับพวกเชฟ และเชื่อว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนชอบและจะทำให้เมนูของคุณอร่อยมากยิ่งขึ้น
และวัตถุดิบ Surprise Challenge ของพวกคุณก็คือ น้ำปลาค่ะ โดยพวกคุณจะต้องใส่น้ำปลาลงไป เพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับบะหมี่ของพวกคุณค่ะ ชอบไหมคะ Do you like this surprise?
Yep.
The fish.
If you like it, come and get it เชิญค่ะ
เริ่มต้นกันแล้วครับ
เริ่มแล้วนะครับ
มาแล้ววันนี้ครับ
ถือว่าเป็น Surprise Challenge เลยนะครับ เพราะว่านอกจากเส้นบะหมี่แล้ว คุณยังจะต้องนำน้ำปลาเนี่ยไปทำเป็นบะหมี่ไข่สุดสร้างสรรค์จากน้ำปลาด้วยอีกนะครับ ซึ่งน้ำปลาที่เรานำมาในวันนี้นะครับ คือน้ำปลาแท้ตราหอยนางรมสลากทอง เป็นน้ำปลาแท้ระดับพรีเมียมที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ผลิตจากปลาไส้ตันแท้ 100% ที่หมักแบบธรรมชาตินานถึง 18 เดือน ให้กลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมอร่อย และก็ไม่เค็มโดดด้วยครับ
เอามาดูทางจีน
นี
นี่โอ่้ยดูท่า
มาแล้ว
ใส่น้ำปลา
เหยาะเหยาะเหยาะ
ผัดเลย
เลย
นี่ครับ
ใส่น้ำปลาเลยนี่โอ้
นี่นั่นโอ้
แน่เห็นไหม
ยอด
ต้องอย่างนี้อันนี้ถูกต้อง
ใช่
ใช่
วิธีการใช้น้ำปลาแบบนี้ถูกต้องมากครับ
ใช่
ครับ
นั่นแหละครับ
โอ้นี่ก็เป็นซอส
ลงข้างๆกระทะ
ผัดกะเพราป่ะเนี่ยอย่าบอกนะว่าผัดกะเพรา
กะเพรากะเพรา
กะเพราใช่เหมือนมาก
เหมือนมากแต่ไม่มีกะเพราอันนี้เหมือนผัดพริกก่อนนะโอ้ยหอมมากครับ
คุณตะครับเชฟทีมชาติจากประเทศจีนนะครับได้ผัดหมูกับขิงสับแล้วก็ใส่พริกขี้หนูใบโหระพาเหล้ากันหมาดเติมน้ำมันพริกลงไปและใส่น้ำมันหอยเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมที่สุดยอดด้วยการเติมน้ำปลาลงไปนะครับเพื่อจะเป็นซอสเผ็ดหมูละครับ
ตอนนี้ทางด้านฝั่งเชฟจากประเทศเกาหลีใต้เหมือนจะทำเกี๊ยวอะไรหรือเปล่าครับ
เหมือนแผ่นเกี๊ยวใช่ไหมฮะ
เหมือนแผ่นเกี๊ยวเลยครับ
จะห่อแบบยำงี้เหรอครับ
อ๋อไม่ใช่แผ่นเกี๊ยวด้วยคุณ
อ๋อเป็นตัว
เป็นเหมือนหัวไชเท้า
หัวไชเท้าหั่น
คุณตะครับและเชฟทีมชาติจากประเทศเกาหลีนะครับเขาจะเสิร์ฟเครื่องเคียงนะครับโดยใช้ไชเท้าดองนะครับแตงกวาดองกุ้งแห้งน้ำปลาแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันห่อด้วยไชเท้าดองที่สไลด์บางละครับ
ครับ มาดูเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
นี่ใส่น้ำปลาแล้ว
นี่
ลงไปในอะไร
อันนี้ฮะให้มันหอมนะ
ใช่ครับ
อันนี้ในกระทะคืออะไรเส้นโอ้ยมาผัดเส้นผัดน้ำปลา
เส้นคลุกน้ำปลา
ดูเส้นมันเด้ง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 
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
คุณตาครับเชฟอาจากทีมเชฟประเทศไทยได้ใช้บะหมี่ชาโคไข่แล้วก็มีการหยอดน้ำปลาซึ่งเป็น Surprise Challenge ของเราลงไปนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติที่มีมิติแล้วก็เพิ่มความหอมให้มากยิ่งขึ้นด้วยละครับ
มาดูต่อครับที่สิงคโปร์
เป็นกุ้งสโรง
เอาไปทอดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ชัดเจน
อันนี้ความคิดสร้างสรรค์ดีนะเนี่ย
ดีครับ
คุณตาครับเชฟทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์ได้ใช้หมูผสมกับกุ้งแชบ๊วยใส่หอมแดงแล้วก็ปั่นเข้ากันหลังจากนั้นครับเขานำมาห่อกุ้งลายเสือที่แกะเปลือกแต่ยังไว้หัวอยู่แล้วพันต่อด้วยบะหมี่ไข่นะครับเดี๋ยวเขาจะนำไปทอดให้กรอบเสิร์ฟแบบ noodle two way นะครับเป็น1เส้นทอดและ1เส้นลวกละครับ
มาดูเชฟทีมชาติเกาหลีใต้ครับ
อ่า
ครับ
อันนี้เป็นเส้น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นเส้นเหรอครับ
มันเรียกว่าซูบาจีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ของเกาหลีเหรอครับ
เป็นเส้นแบบเกาหลีค่ะ
เส้นแบบเกาหลี
ถูกต้องนะครับเชฟทีมชาติจากประเทศเกาหลีนะครับกำลังทำบะหมี่ที่เรียกว่าซูเจบีนะครับคล้ายๆกับจ็อกกี้นั่นเองนะครับโดยเขาผสมแป้งสาลีแป้งมันน้ำเปล่าเกลือแล้วก็ใส่ไข่ไก่นะครับซึ่งปกติซูเจบีจะไม่ใส่ไข่ไก่นะครับเขาก็จะนำมาลวกแล้วจะนำไปทอดอีกครั้งหนึ่งจะเสิร์ฟกับซอสเต้าเจี้ยวเกาหลีนะครับที่มีส่วนผสมของน้ำปลาด้วยล่ะครับ
ขณะที่เชฟทีมชาติประเทศอินเดียปะการังของเขาเป็นยังไง
อันนี้ก็ดูน่ากินนะ
แสดงว่าต้องเป็นท้องทะเลใช่ไหมอันนี้มีหอยเชลล์นะ
ใช่เขาบอกแล้วเขาเป็นซีฟู้ดครับแล้วก็เส้นของเขาจะเป็นเส้นใหญ่
โอ้อันนี้เป็นเหมือนกับน้ำกะทิใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นซอสกะทิ
ใช่ครับอันนี้มีการเติมน้ำปลาไปแล้ว
อ่
ครับ
คุณตาครับเชฟทีมชาติจากประเทศอินเดียนะครับได้
า
sear หอยเชลล์กับน้ำปลาแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะครับเขาจะเสิร์ฟกับ red sauce แล้วก็ white sauce แล้วตบท้ายด้วยองค์ประกอบของเส้นชาโคไข่ละครับ
ดูครับอันนี้เกาหลีใต้ครับ
ค่ะ
ดูแล้วลักษณะเขาจะเป็นการผัด
ปกติแล้วว่าไอ้ซูจาบีเนี่ยเขาจะกินเป็นแบบน้ำไงฮะเป็นแบบเหมือนบะหมี่น้ำอะไรเงี้ยแต่อันนี้เอามาผัดอาจจะเป็นผัดเหมือนใช้แทนต๊อกหรือเปล่า
อ๋อครับ ครับ นั่นสิครับ
คุณตาครับเชฟทีมชาติจากประเทศเกาหลีเขาใช้กุ้งหมึกแล้วก็ปลานำไปหมักกับน้ำปลานะครับเพื่อให้เกิดรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ความหอมหลังจากนั้นนะครับเขานำไปผัดกับเส้นซูเจบีเป็นเส้นสไตล์เกาหลีแล้วจะเสิร์ฟกับซอสเต้าเจี้ยวเผ็ดเกาหลีแล้วครับ
มาครับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับดูในจานครับ โอ้
มีลูกชิ้นทอด
อันนี้ลูกชิ้นนะ
อ่า
ครับ
คุณมนตรีครับและที่เราเห็นอยู่นี้เชฟอาจากทีมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยที่ on top นะครับเขาใช้ปลาหมึกกุ้งไก่ปั่นผสมกับรากผักชีเกลือพริกไทยหลังจากนั้นปั้นเป็นก้อนนะครับแล้วก็ชุบแป้งชุบเกล็ดขนมปังแล้วนำไปทอด on top ลงบนแกงกะหรี่บะหมี่ไข่ดำเสริมความอร่อยด้วยหอมแดงอาจารย์นะครับที่ปรุงรสด้วยน้ำปลาที่เป็น Surprise Challenge บวกกับน้ำตาลแล้วก็น้ำส้มสายชูละครับ
มาดูที่เชฟทีมชาติสิงคโปร์ครับ
อุ้ยอันนี้ก็ดูดี
แต่ข้างล่างน่าจะเป็นหอมแดงซอยนะ
ครับ
แล้วก็ข้างบนนี้เป็น seared scallop
ค่ะอันนี้คงเสิร์ฟมากับกุ้งหรือเปล่า
อ๋อนี่ครับก็เสิร์ฟกับกุ้งนี่ไหม
นี่ไงเขามีเส้นกรอบ
กุ้งที่ทอดอยู่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
กุ้งสะโดงของเราเนี่ย
กุ้งชะโล
คุณตาครับที่เราเห็นครับเชฟทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์กำลังทำสลัดเฟนเนลโดยใช้ส้มน้ำตาลเกลือพริกไทยผสมกับเฟนเนลเพื่อจะเป็นเครื่องเคียงครับเดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟกับบะหมี่ไข่พันกุ้งที่ทอดกรอบแล้วก็หอยเชลล์ทอดคลุกดาชีละครับ
ครับ ขณะที่เชฟจากประเทศจีนเอ้า
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
เฮ้ย
เชฟทีมชาติจีนครับโอ
ดูดีอ่ะ
้ น้ำซุปใสแหนวเลย
คุณมนตรีครับทีมเชฟจากประเทศจีนได้ใช้น้ำซุปนะครับเห็นสีสวยแบบนี้เขาใส่น้ำปลาที่เป็น Surprise Challenge ลงไปด้วยละครับ